สามสองหนึ่งเอาละครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft พี อี เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสองจุดสอง กันครับ ว่าไงพี่
ช่างมัน
<laughs> ช่างมัน
<laughs> ไม่เกี่ยวพี่กำลังเล่นอยู่อย่าเพิ่งกวน
เอาละครับก็
ตอนนี้เห็นไหมตายเลยเห็นไหม
อ้าวผมพี่ดีกันเหรอ
แหม
เอาละครับเราจะมาเล่น map run run กันนะวิ่งวิ่งกันเลยนะปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกอะไรเอ่ย YouTube อะไรไม่ได้ฟังหรอกปั๊บปั๊บปั๊บ อะไรบล็อก ทำอะไรวะ แบบนี้ผมก็เพิ่งเข้ามาด้วย อ๋อไอ้ทุบป่ะนั่นไงจริงด้วย เฮ้ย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 เกือบตายเกือบตาย แน่
เก่งเก่ง
ไม่ได้โง่ แน่ไม่ได้โง่แต่ก็โง่จริงเสือกตกไปได้ไง เฮ้ยพร้อมยัง ไหนจำได้แป๊บๆนะเหมือนมันมี
พี่พร้อมจนกดเล่นแล้วเนี่ยเห็นไหม <laughs> กดเล่นจนไม่ได้ไงแล้ว ไม่ต้องตกใจเลย
เฮ้ยจุ๋มไปแล้วครับไปแล้วป่ะป่ะต่อเลยนะ
นั่นแหละพี่แต่ได้หยุดไม่อยู่แล้ว
อืมอะไรอยู่ไม่อยู่
อ่ะ
อะไรอยู่ไม่อยู่
นี่ไง
เบรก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 อันตรายจะแล้ว ระวังมันโหดจุง โหครับแบบนี้เป็นแบบที่โหดมาก
ไม่หยุดแล้ว
ผมแอบจะโกงนิดนึงนะเฮ้ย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  เฮ้ยจุ๊บหือเฮ้ยจุ๊บหือ มีน้ำยา speed นะผมวิ่งไปแล้วนะ ผมจะไม่ใช้โปงใช้โปรอะไรนะครับ อะไรอ่ะโอ้เป็นแบบที่กระจอกมาก ไม่เคยตกสักครั้งเลยเออ เฮ้ยอืมอืมงานโหลนเลย งานเข้าแล้ว เอาใหม่อ่ะ Nightmare Nithiphon ไป swim ในเวลาวาเออที่สบายใจเลยนะจ๊ะ เอาใหม่เว้ย ลัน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  เอ้ย ไม่กระโดดไม่กระโดดได้ไง ไปละ
ต่อไปจะเป็นเกม Overlord กันนะ
คุณคุณนะเพลง
Overlord เดี๋ยวจะเฮ้ดีอ่ะดีอ่ะ
หืมหืมหืมซอกแซกซอกแซก ซอกแซกซอกแซกต้องใช้ความละเอียดสูงมากเลย นะครับ เอ้ยไม่อย่าตก โกงมากเลยกูมีทรายหนึ่งก้อน ตายยากนานมาก สงสัยแมปนี้ผมว่าน่าจะชำรุดหนักเลยเพราะผมไป ปรับปรุงมันนิดเดียว นะครับ ไปกดตีไปปรับปรุงนะครับ เออเพลงนี้เคยฟังอยู่นี่เนี่ยพี่
เคยฟังที่ไหน
ไม่รู้อ่ะมันเคยฟังอยู่อ่ะ
จีจาจีเต มันก็คือเพลงโอเวอร์ลอดนั่นเอง เดี๋ยว
เอาไว้เอาไว้เอ้ย หูทรายหายหมดเลยนะครับก็แบบนี้เป็นการพังเรียบร้อยแล้วนะครับ
จีเด
เพราะมันผมมันเป็นโหมดแบบสร้างสรรค์อยู่แล้วแต่ผมมาทำลายก็ จบคลิปแม่งเลยดีกว่านะครับ <laughs> อาจจะเป็นการรีวิวคลิปได้ห่วยมากเลยนะครับคลิปนี้ ก็ขอกล่าวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับเกม ขออภัยนะครับที่ผมไม่ผมว่าผมจะ cast เกมแต่พอดี Gangstar Vegas อัปเดต ก็เลย อะไรของมันเนี่ย Gangstar Vegas เกิด แบบไงครับ
อ่าจบแล้วสิทำได้แค่นี้เองนะจ๊ะ
ก็คือ Gangstar Vegas อัปเดตใหม่นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเลยต้อง รอการอัปเดตครั้งนี้นะครับ เลยไม่ได้ cast ครับเสียดายมากเลย โอ้รู้สึกเสียดายแล้วภาค รู้สึกเสียดายเสียดายอย่างนี้ครับ เอาละครับ จะลองไต่ลงไต่ดูดูนะครับไต่ไม่ขึ้นนะครับ ก็เรามากล่าวกล่าวจบคลิปกันเลยดีกว่า เพราะว่าแบบนี้ พังง่ายๆมากเลยแค่ไปไปวางบล็อกอยู่บล็อกเดียวนะครับพังนะครับก็ มา ขอกล่าวจบคลิปไปกันนี้กันนะครับสวัสดีครับ map run run เจ๊งเจ๊งไม่เป็นท่า แค่วางบล็อกบล็อกเดียว พังไม่เป็นท่าเลยโอ้ร้องไห้แบบ <laughs> นะครับ สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ